อย่าวิตกกังวลจนเกินไปจนเราไม่กล้าเริ่มทำอะไรบางอย่างเลยค่ะ วันนี้แม่ขอมาพูดเรื่องวิตกกังวลกันบ้างนะคะ พอดีเห็นหลายคอมเมนต์มากๆเลยเนาะเกี่ยวกับคำถามที่ว่าผลไม้จะยมไหมขนมจะยังกรอบอยู่ไหมพอได้อ่านแล้วก็รู้สึกเอ็นดูแม่ๆค่ะ ที่วิตกกังวล แล้วก็ขอชื่นชมในความเป็นห่วงลูกของแม่ๆด้วยค่ะ แม่อยากจะบอกว่า Snackbox เนี่ยจัดมาให้เด็กๆ2 ปีแล้ว แล้วก็ตัวกล่องที่ใส่ให้น้องนะคะ เป็นกล่องแบบเก็บอุณหภูมิส่วนหนึ่งค่ะ เรียกได้ว่ากล่องนี้คุ้มค่ากับการลงทุนสำหรับแม่มากๆ ผลไม้และขนมที่จัดไปเนี่ยน้องๆทานได้ตามปกติเลยค่ะ ตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เวลากลับมาบ้านนะคะ แม่ก็จะเช็คดูก็จะมียมกันบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้เน่าเสียค่ะ เพราะว่าแม่จัดตอนเช้าในทุกๆวัน ถ้าแม่ๆกังวลว่าขนมที่กรอบเนี่ยจะหายกรอบแล้วไม่อร่อย ก็อาจจะใส่เป็นพวกขนมปัง หรือว่ายูโรคัสตาร์ดเค้กไปก่อนก็ได้ค่ะ ส่วนผลไม้นะคะ ก็เลือกอันที่แบบยมยากๆเสียยากๆ ไม่ค่อยฉ่ำน้ำมากอย่างเช่นฝรั่ง